สวัสดีครับจ่าบอยเจบีนะครับผมวันนี้จะมา ให้ดูกล้อง FZ Lumix 300 ของพานานะครับ ผมจะส่องพระจันทร์ตรงนู้น พระจันทร์หรือพระอาทิตย์ก่อน <laughs> พระจันทร์โอเค นะครับกล้องตัวนี้นะครับมันซูมได้ไกลมากๆนะครับ ต้องตั้งเป็นโหมดแมนนวลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปใน คลิปนี้ให้ดูเดี๋ยวจะซูมไปให้ดูนะตอนนี้เมฆเข้ามาบังนะครับ โอ้ระยะซูมมัน สุดยอดเห็นยันกระต่าย นี่ทะลุเมฆเข้าไปแล้วครับ สั่นนิดนึงนะครับ นี่เลย โอ้โห ไกลมาก นะต้องแคปภาพดูเดี๋ยวแคปภาพนิ่งให้ดูนะครับ มือผมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ มันไม่มีเสาไม่มีขากล้องนะครับ ซูมถอยกลับมาวืดนี่เลย นี่พื้นที่นี่ใช้กล้องตัวนี้อยู่นะครับ ซูมได้ไกลมากจริงๆแล้วต้องมีขากล้องนะครับถ้ามีขากล้องมันก็จะ มองได้ชัดกว่านี้ ตอนนี้กำลังเมฆกำลังไหลมานะครับ ก็เป็นกล้องที่ใช้งานได้ดีมากนะครับ ใครที่กำลังหากล้องใช้อยู่ไว้ถ่ายทำ MV ถ่าย หนังถ่ายอะไรก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ราคาก็ไม่แพง นี่ ผมลืมบันทึกนี่หว่า โทษที โอ้ซูมตั้งนาน <laughs> ลืมบันทึก โอเค อันนี้เป็นกล้องที่ผมกำลังพูดอยู่นะครับนี่ก็บันทึกไปที่ นู่นเลยนะครับไปที่ พระจันทร์แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้ว ขอให้ได้ภาพนิดนึงก็ยังดี ปึ๊บนี่ครับซูมเข้ามาใกล้แล้วครับ มันโฟกัสอยู่นะครับ โฟกัสช้าอีก มันมืดนะ เอาใหม่ ให้โฟกัสหน่อย ปึ๊บ โอเคไม่โฟกัสครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ตอนแรกที่ผมถ่ายแบบไม่ได้กดชัตเตอร์ยังใช้ได้อยู่เลย เอาใหม่นะครับ แบตจะเพิ่งหมดนะ เดี๋ยวผมต้องเปิดใหม่อ่ะปิดก่อนปึ๊บอ่ะ โฟกัสใหม่ โฟกัสใหม่ปึ๊บ โอเคได้แล้ว บันทึกแล้วนะครับนี่ ซูมเข้าไปใกล้เลย นี่โอ้โห ต้องแคปดูเดี๋ยวผมไปแคปเป็นภาพนิ่งให้นะครับ โอ้ย นี่ระยะสุดแล้วนะครับ โอ้โหมีเมฆวิ่งผ่านด้วยครับเห็นไหมน่ะ สีดำ โทษทีครับไม่ค่อยนิ่ง ปึ๊บถอยมา ปึ๊บถอยกลับมา ปึ๊บ นี่เลยนะครับ โทษทีครับรอบแรกลืมกดชัตเตอร์ เดี๋ยวกดใหม่อีกรอบนึง ไล่จากนี่ไปเลยนะครับ ถ้ากดชัตเตอร์แล้วมันไม่ค่อยโฟกัส ต้องโฟกัสก่อนแล้วค่อย ถ่ายนะครับ ยิงทะลุไป ทะลุไปนู่นเลยปึ๊บ เห็นแล้ว โอเค ใครเห็นกระต่ายบ้างครับ โอ้โห ดึงกลับครับ ที่แบตจะหมดครับผม นี่ครับไม่ได้ มีรีวิวให้สปอนเซอร์นะครับ <laughs> รีวิวเล่นๆไม่มีคลิปจะลงแต่ว่าวันนี้มานั่ง ชมวิวหน้าบ้านนะครับหน้าค่าย ได้บรรยากาศก็เลยเอา ภาพนะครับภาพ ของพระจันทร์นะครับพระจันทร์ มาให้ชมกันนะครับตอนนี้ไม่ใช่กระต่ายแล้วล่ะตอนนี้ มันน่าจะกลับด้านนะครับไปอีกด้านหนึ่ง ครับใครกำลังมองหากล้องอยู่นะซื้อมือสองมาใช้ก็ได้ครับตัวหนึ่งไม่ถึงหมื่น แต่ก็ได้คุณภาพ 4K นะครับ ถือว่าโอเคเลย ต่อไปผมก็จะเอา memory นะครับออกมา ใส่ เครื่องมือตัดต่อผม ใส่ ตัว ไอเขาเรียกอะไร S การ์ด SD card reader นะ card reader ใส่เข้าไปเดี๋ยวออกมาให้ดูกันนะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวให้ดูได้ชมภาพ จากกล้องนี้เลยแล้วเนาะ ประมวลผลอยู่ เสร็จแล้วนะครับ นี่เลย มาใกล้ๆครับมาใกล้ๆ ปึ๊บ นี่ครับพระจันทร์ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวมาตัดต่อในภาพให้ดูแล้วกันเพราะว่าแบตเครื่องนี้ก็จะหมดแล้วทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพประกอบไปด้วยระหว่างที่ผมพูดนะครับผมโอเคครับ ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละเจริญพร